มาแล้วครับกับ Toyota Hilux Champ คันนี้ ที่นี่ที่ Toyota นนทบุรีทั้ง 7 สาขา ไม่ว่าจะเป็นชมรถคันจริงนะครับ หรือว่าทดลองขับ เรามีที่ครบจบที่ Toyota นนทบุรีนี้เลย วันนี้นะครับ เดี๋ยวนัทจะพาไปชม Toyota Hilux Champ นะครับ ว่ามีอะไรเด็ด มีอะไรโดน เดี๋ยวตามกันไปเลยครับ มาที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเจ้า Hilux Champ เลยก็ได้กับดีไซน์รถที่ดูสวยสะดุดตา ดีไซน์ด้านหน้านี่ถือว่าออกแบบมานี่ดูแข็งแรงบึกบึนนะครับ รถนี่ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลย ชิ้นส่วนไฟหน้าเนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก เพราะว่าเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ LED เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนของชิ้นกันชนด้านหน้านะครับ ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ เมื่อเกิดอาจจะอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ หรืออยากจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับ สามารถถอดเป็นชิ้นได้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ในรุ่นที่เรารีวิวเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้า และยังมีทางเลือกอื่นๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร และ 2.7 ลิตร และยังมีทางเลือกของระบบเกียร์นะฮะ ให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์ออโต้อีกด้วย มาส่วนของดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ออกแบบของด้านข้างเนี่ยเส้นสายต่างๆเนี่ยมีความแข็งแรงบึกบึนนะครับ ล้อไปกับดีไซน์ของด้านหน้าตัวรถ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว มาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะครับ ถือว่า Hilux Champ คันนี้ไฮไลท์นี่คืออยู่ด้านหลังเลย เพราะว่ารถคันนี้เป็นกระบะที่เป็นพื้นเรียบแบบเปิดได้ 3 ทาง จะเลือกเป็นกระบะแบบฐานล้อสั้น หรือแบบฐานล้อยาว และยังมีให้เลือกแบบรุ่นที่ไม่มีกระบะ เผื่อนำไปต่อเติมเพิ่มเติมเป็นรถแบบมอเตอร์โฮมนะครับ เป็นรถบ้าน หรือจะเลือกทำเป็นรถแบบ food truck นะครับ แบบกระแสนิยม หรือจะทำเป็นต่อคอกเสริมตู้นะครับ เป็นรถขนส่งได้ ถือว่าการออกแบบเจ้า Hilux Champ คันนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์คนทุกกลุ่มไม่ใช่น้อยเลย มาต่อที่ภายในเลยนะฮะ กับเจ้า Hilux Champ คันนี้การขึ้นลงถือว่าทำได้ดีมาก ขึ้นลงง่าย สบายมากๆ การออกแบบคอนโซลต่างๆนะครับ ออกแบบมาได้อย่างดูแข็งแรง ดูทับนะครับ ล้อไปกับดีไซน์รถภายนอก คือรถออกแบบมาให้มีความลงตัวทั้งภายนอกและภายใน ส่วนการตกแต่งต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมานะครับ สามารถต่อยอดต่อเติมได้ Toyota มี accessory นะครับที่นำไปตกแต่งให้รถเนี่ยออกแบบมาได้ตามสไตล์ที่เราต้องการได้อีก ในตัว Hilux Champ เนี่ยก็จะมีในเรื่องของกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวของกระจกปรับแบบไฟฟ้าได้ มาพร้อมกับระบบ ABS EBD แล้วก็ถุงลมนิรภัย 2 ใบ ถือว่าให้มาอย่างครบครันเลย และที่สำคัญราคาครับ ราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ กับราคาเริ่มต้นที่ 459,000 บาท และในตัวท็อปครับอยู่ที่ 577,000 บาท หากใครอยากมาชมรถคันจริง หรือทดลองขับ มาได้ที่นี่ครับ Toyota นนทบุรีทั้ง 7 สาขา หรือติดต่อเบอร์โทร 11 14 ได้เลย